Check the mic and make sure it sound right, boy.
What's up นี่ฮาวสวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม คลิปนี้นะครับผมจะมา Early Review นะครับผมก่อนวางขายจริงนะครับ กับตัว Nike PEACEMINUSONE Kwondo หนึ่ง สี Black and White นะครับ หรือว่า Kwondo หนึ่ง Panda นั่นเองนะครับ กล่องอยู่ตรงนี้แล้วนะ เมื่อวานนะครับผมเช็คนะครับที่มิลลินะครับใส่ขึ้นเวที Rolling Loud เนี่ย ใส่ Early Pair นะครับ แต่ไม่เป็นไรฮะ ยังไม่ได้ขายจริง ผมมา Early Review ให้ทุกคนดูแล้วครับ กล่องก็เป็นอย่างนี้นะครับ มีกระดาษสีดำนะครับ PEACEMINUSONE กับ Nike Swoosh แบบนี้เนาะ เปิดออกมาครับ เราก็จะเจอกับตัวรองเท้านะครับ นี่เลย Kwondo หนึ่ง สี Panda นั่นเองครับ นี่ฮะ นี่ นี่ด้านหลัง อ่า แบบนี้นะครับ ในกล่องเนี่ยจริงๆแล้วมันมีแค่เชือกนะครับสำรองนะครับแถมมาให้นะครับ ปลายเชือกเนี่ยจะเขียนว่า PEACEMINUSONE นะครับ เป็นปลายเชือกสีเหลืองแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ อีกอันนึงที่ต้องรู้นะครับ ราคาป้ายของคู่นี้เนี่ยกระโดดจากตัว Kwondo หนึ่ง ขาวล้วนเนี่ย สี่พันหกร้อย นะครับ ป้ายตัวนี้นะครับ หกพันแปดร้อย นะครับ กระโดดมาพัน สี่พันหกร้อย หกพันแปดร้อย สี่พันหกร้อย หกพันแปดร้อย บ้า สองพัน กว่าบาทเหรอ โอ้ my god นี่ราคาป้ายไทยนะครับ เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ กระโดดทีเดียว สองพัน กว่าบาทเลยเหรอฮะ มา มาดูตัวรองเท้ากันนะครับ นี่คือ Kwondo หนึ่ง นะครับ สีใหม่ Panda นะครับ ขาวดำนะครับ ผมว่ามันมาถูกจังหวะมากๆนะ ที่ตอนนี้ Nike Dunk Panda เนี่ย ตอนนี้ก็แบบขายดี ขายขายดิบขายดีนะ ราคาก็เริ่มดีนะครับ ตัวนี้ก็มาดันให้ไอ้สีขาวดำเนี่ย เข้าไปในกระแสอีกครั้งนะครับ ขาวดำยังไงก็ดูดีใส่ได้ทุกชุดนะครับผม แต่ถ้าเป็นส่วนตัวนะ คือผมชอบตัวขาวล้วนมากกว่าขาวดำ ผมว่าพื้นมันไม่น่าดำแบบนี้นะ ตัวนี้คือพื้นดำอะแต่ถามว่าถ้าเกิดสายแบบว่าทำความสะอาดเนี่ย ผมว่าพื้นดำเนี่ยทุกคนต้อง love แน่ ใส่ไปก็เลอะยากนะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของหนังก่อนนะครับ หนังที่ให้มาเนี่ย เฮ้ย ดีเลย ดีเหมือนตัว ดีเหมือนตัวเดิมเลยนะฮะ หนังแบบว่าหยาบๆ นุ่มๆ นะครับผม ใส่น่าจะใส่สบายนะครับ ใส่แบบต้องใส่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันน่ะมันถึงจะ break in นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใส่ยับยับไปผมว่ายิ่งยับยิ่งยิ่งใส่สบายนะครับ การวางสีเนี่ยจะคล้ายๆกับ Nike Dunk เลยครับ จะเป็นขอบดำข้างหน้าแบบนี้นะครับ ตัวขอบตรงนี้มันก็เน้นชัดเจนเลยครับ เป็นรูปหัวใจแล้วครับ เห็นชัดๆเลยนะครับ แล้วก็ ตัว eyelet นะครับ จุดรอยเชือกรองเท้าเนี่ย มันก็จะเป็นสีดำแบบนี้ แล้วก็ swoosh เช่นกันนะครับ swoosh ดำแบบนี้ด้านข้างก็ทุกคนน่าจะชื่นชอบกันพอสมควรเลย นะฮะ ด้านหลังนะครับ ตัวดอกเดซี่นะครับ ที่ปรากฏอยู่บนรองเท้าเนี่ย มันก็จะชัดมากขึ้นนะครับ เพราะว่า เขาใช้ตัว back tab หนังตรงนี้เนี่ยเป็นสีดำนะครับทำให้ดอกเดซี่ที่เป็นสีขาวอยู่แล้วเนี่ยขึ้นมาสว่างชัดเจนนะครับอ่าส่วนพวกลายฉลุทั้งลายนี้ก็เออเน้นให้เห็นชัดมากขึ้นนะเพราะว่าใช้หนังสีดำนะครับมาดูในส่วนของลิ้นนะครับลิ้นถ้าเกิดทุกคนเคยดูตัวที่ผมรีวิว Kwondo One แล้วเนี่ยก็จะก็จะรู้ว่าสองข้างมันจะไม่เหมือนกันนะครับข้างนี้จะเป็นตัวโลโก้ Peace Minus One อีกข้างนึงจะเป็น Nike Swoosh นะครับอันนี้จะเป็นลิ้นแต่งนะครับสามารถถอดออกได้นะครับแต่ผมดูกลไกแล้วว่าโหถอดยากอยู่พอสมควรครับอ่าแบบนี้นะครับ เลียนแบบพวกรองเท้าฟุตบอลนะครับส่วนลิ้นชั้นในเนี่ยจะเป็นลิ้นสีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็มีโลโก้ Nike Swoosh นะครับสองข้างนะครับจะเป็นลิ้นสีขาวเพราะฉะนั้นเวลา on feet เนี่ยถ้าเราดูจากด้านในเนี่ยมันก็จะ เห็นเป็นลิ้นสองชั้นแบบนี้นะครับ นะครับเออน่ารักดีนะครับ insole เนี่ยก็จะเป็น insole ที่เป็น mismatch เช่นกันนะครับข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็นโลโก้นี้ครับ อ่าโลโก้ Nike Swoosh แบบนี้อีกข้างหนึ่งจะเป็นโลโก้ Peace Minus One แบบนี้ครับสองข้างจะไม่เหมือนกันนะครับลงมาในส่วนของพื้นรองเท้ากันบ้างนะพื้นรองเท้าเนี่ยจะเป็นพื้นรองเท้าที่สูงมากๆนะครับหนักเลยนะครับน้ำหนักทุกอย่างครับมารวมอยู่บนพื้นรองเท้านะครับตัวนี้เลยสีดำแบบนี้นะครับตัวที่เป็น Friends and Family นะครับนั่นจะเป็นพื้นสีครีมนะครับอันนั้น New Jeans ใส่ไปนะครับของเราทั่วไปนะครับเป็น จี อาร์ Release จะไปได้เป็นพื้นสีดำแบบนี้นะครับใครชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับพื้นนี่ก็เป็นพื้นยาง อัดก้อนแบบว่าเดินด้ายปลอมนะครับเป็น fake stitch นะครับแล้วก็พื้นรองเท้านะครับเป็นแบบนี้ นี่ เป็นดอกเดซี่ห้า ห้าจุดนะครับด้านหลัง แล้วก็มี Nike Swoosh ตรงนี้นะครับ ส่วนไอ้ตรงเนี้ยนะที่ หลายคนแบบเฮ้ยพี่มันมันจะเกาะหรือเปล่าวะมันดูแผ่นแผ่นยางจริงๆครับเขาเซาะล่องพวกอ่า herringbone ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู จะมีโผล่มาเห็นไหม อ่านี่เขาซ่อนไว้แล้วนะครับ herringbone ไม่ต้องกลัวนะครับเกาะพื้นแน่นอนนะครับเออ Kwondo One Panda นะก็จะวางขายวันที่ สิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับ สิบแปด เมษายนก็สามารถลงทะเบียน Raffle ได้หลายร้านมากๆนะครับ atmos Carnival 24 Kilates นะครับลองดูนะครับทุกคนน่าจะชื่นชอบนะครับใครที่ชอบก็ไปลง Raffle กันได้ขอให้ทุกคนโชคดีรับปีใหม่สงกรานต์ไทยแบบนี้เลยนะครับ อ่า
Check the mic and make sure it sound right, boy.
หลังจากการ on feet ตัว Kwondo One Panda มาแล้วนะครับคำแนะนำในการเลือกไซส์ของ KER WU นะครับคือไปที่ True to Size นะครับใส่ตรงไซส์เลย ตัวนี้เนี่ยผมได้มาที่ สิบ ยู เอส ก็คือตรงไซส์ของผมนะ แล้วเวลาตอนใส่ครั้งแรกนะครับ มันจะรู้สึกแน่นมากๆนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะ มันเป็นเรื่องธรรมดาของ cutting ของ Kwondo One นะครับที่มันจะกระชับเท้าเหมือนกับที่เราซื้อรองเท้าหนัง รองเท้าโบว์ลิ่ง รองเท้าแบบกีฬาทั่วไปเลย เพราะฉะนั้นอย่าไปเพิ่มไซส์นะครับ เพราะว่าการเพิ่มไซส์เนี่ยมันจะทำให้รองเท้าเนี่ยมันมีน้ำหนักที่หนักขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้ทุกคนใส่รองเท้าได้ลำบากมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น True to size ตรงไซส์ที่ทุกคนซื้อ Nike กันเลยนะครับสำหรับผมคือ สิบ ยู เอส เนาะไม่มีปัญหานะครับ ใส่ไปประมาณ สอง วัน หรือประมาณ หนึ่ง วันเนี่ยมันก็ break in แล้วรองเท้าหนังพวกนี้เนี่ยพอใส่ไปนานเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบว่าคลายตัวนะครับ มันก็จะ ปรับเปลี่ยนไปตามรูปเท้าของทุกคนนะ ผมว่าหลังจากใส่ประมาณ หนึ่ง วันเนี่ยน่าจะสบายมากขึ้นนะ เพราะฉะนั้น True to size นะครับ คลิปนี้นะครับยังไงต้องขอขอบคุณนะครับ Corkcicle Thailand นะครับ แก้วน้ำขวดน้ำกระติกน้ำนะครับ เก็บความเย็นได้ถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ เหมาะมากๆครับในการใช้ในบ้านเรามากๆนะครับ ประเทศไทยโคตรร้อนตอนนี้หน้าร้อนเนี่ย สี่สิบ องศานะครับ ติดไว้ดีกว่าไม่มีนะครับ อยากให้ทุกคนได้กินน้ำเยอะๆนะ แล้วก็กินน้ำเย็นๆครับ ยังไงก็ Corkcicle ด้วยนะครับ ไปดูว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นดีๆรับสงกรานต์นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิป Early Review แบบนี้นะยังไงก็กดไลค์ คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำต่อนะครับ สุดท้ายนี้กด subscribe ติดตามช่องของ KER WU ด้วยนะครับ เดินทางไป หนึ่งแสน sub พร้อมๆกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace.
Fake, fake, down, fake, fake, down, fake, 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 down.